วันที่แปดครับผม เข้าคอกแล้วครับ เอฟซีก็ถามมาว่า แม่ลูกของแท้บ่ ไทยย่ำไหนคือบ่เห็นกินนมเหมือนว่านั่นแหละครับของแท้ครับ เข้าคอกกินนมแล้ววันครับ ที่แปดเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเนาะ เอฟซีเรียกร้องมาเนาะครับเนาะ คือบ่กินนมเยอะเทียดอ่ะ ไทยตอนกินนมให้เบิ่งเนี่ยเห็นว่า จัดให้คือเก่าเนาะครับเนาะ เยาๆก็ได้ นะครับคอเข้าดำใบหูดำ กีมิทั้งแม่ทั้งลูกครับดำ ลึงคอลึงท้องเบิดเท่านั้นครับทั้งยนทั้งยัน ทั้งหนานะครับเนาะ โอ้นะครับ พี่จำพวกแตกปากกระบาลครับ อันนี้ เอฟ ซี แฟนครับแฟนเพจ เอฟ ซี ญาติสนิทมิตรสหาย ทุกผู้ทุกคนก็คือที่มั่นใจได้เนาะครับเนาะว่าเป็นแม่ลูกของแท้ครับนี่ สงสัยหมองไหน อ่า ทักมาได้ โทรถามได้นะครับเด้อ นี่นะครับตามที่หัวใจเจ้าเฮ็ดให้แฟนเพจแฟนครับเบิ้งนี่นะครับ แม่นแม่ลูกอีหลีบ่ล่ะนี่แหละครับเบิ้งเอาเลยครับผม แม่นแม่ลูกอีหลีบ่ ก็เบิ้งเอาเนาะครับเนาะตอนเขาคอกกัน เขาเพิ่นสีดินสีฟ้าเด้อครับเด้อ สีฟ้าก็มีครับสีดินก็มี หายากเนาะครับเนาะ เขาเนี่ยนี่แม่นเสียไปใช้กระซังครับนี่ น้ำพอก็จื้อได้คือเขาเนาะครับเนาะ <laughs> คุณเลยครับ นะครับตัวลูกคนลึงลูกคน คอเขาดำจีมีดำ ฮิบใบหูดำ จีมีดำดำครับผม นะครับเขาเพิ่น <laughs> นั่นนะครับ เบิ้งเอาจิมิดำว่าท่านเพิ่นว่า อ๋อไปเห็นยังเช้านี่ นะครับ ตุลุตุลุเลยครับ นี่เหรอ เห็นยัง อันนี้นะ เมื่อแฟนเพจแฟนคลับอยากได้หมาพันธุ์บางแก้วนะครับเนะ อยากได้ใกล้สิคลอดลูกนะครับเนาะอีกไม่กี่มื้อเขาคลอด แฟนเพจแฟนครับอยากได้หมาพันธุ์บางแก้ว ไปเฝ้าเฮียนเฝ้าซานเฝ้าไห้เฝ้านานะครับเนาะ ทักหาโทรหาหัวเฉาเยาได้นะครับเด้อ ฮักกับของครับพันนี่ ห่วงบ้านห่วงไร่ห่วงนาล่ะครับเนี่ย คนเข้ามาขันถือของยางออกจากบ้านไม่ได้ครับเนี่ย แม่นของใจก็กัดคือเก่าครับ แต่ว่าขันบ่ถือของออกจากบ้านบ่เป็นหยังเนาะครับเนาะ นี่ครับหมาบางแก้ว ถึงงูเขาบอกเข้าบ้านเนี่ยเรียบร้อยครับงูยังกระซัง งูเห่าก็ตามนะครับเนาะ แฟนเพจแฟนครับ คืออยากได้หมาพันธุ์บางแก้วไป เฝ้าไร่เฝ้านาเฝ้าหัวเฝ้าสวนทั้งเฝ้าบ้านเนาะครับเนาะ สั่งจองมาได้นะครับเด้อ เดี๋ยว จุด อันนี้นะ อันนี้จุดดีกว่าจุด จุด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  นี่ครับ พันธุ์บางแก้วนี่มาจากพัทยาครับเนี่ย แม่พันธุ์พันธุ์มาจากอีกคุณนะครับ นครปฐมนะครับเนาะ คืออยากได้กระด้วนนะครับเด้อ ทางจองก้อนได้ก้อนละครับผม ราคาบ่ต้องว่าถึงครับ โทรมาคุยกันเบิ่ง คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้แหละครับผม ขอบคุณหลายๆครับแฟนครับแฟนเพจ เอฟ ซี ทุกคนทุกคน ญาติสนิทมิตรสหายฮั้วเฉ่าเย่าเนาะครับเนาะ แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ที่เป็นห่วงฮั้วเฉ่าเย่าด้วยความ จริงใจก็ขอบคุณหลายๆครับผม คลิปนี้จบไว้ส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ